สวัสดีค่ะ หนูเอิญเอิญค่ะ
และหนูเพ่เพ่ค่ะ
วันนี้พวกเราจากโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลม พาเพื่อนๆมาเรียนรู้วิธีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนขยะที่เป็นพิษ ให้เป็นมิตรกับโลกของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดจากแดนจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เอิญเอิญทราบไหมคะว่าทำไมวันนี้เราถึงมาเรียนรู้กันที่วัดนี้
ไม่ทราบค่ะ ทำไมเราถึงมาวัดนี้กันล่ะคะ
งั้นเราจะเล่าให้ฟัง เจ้าอาวาสวัดจากแดน ได้ริเริ่มความคิดที่จะเปลี่ยนวัดจากแดน ให้เป็นศูนย์กลางจัดการสิ่งแวดล้อม จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ การลุกขึ้นมาแก้ปัญหาขยะไม่มีชีวิตและขยะมีชีวิต ที่อยู่ภายในวัด เป็นวัดต้นแบบของการจัดการขยะแห่งหนึ่งของไทย ซึ่งตั้งอยู่ในชุมชนคุ้งบางกระเจ้า จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีแนวทางการดำเนินการด้านการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ เพื่อนำขยะทุกอย่างมาใช้ให้เป็นประโยชน์ และแก้ปัญหาในชุมชน ทั้งยังเปิดศูนย์การเรียนรู้ อบรมการจัดการขยะที่สอดแทรกหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เพื่อปลุกจิตสำนึกที่ดีเรื่องสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
โห เป็นวัดสมัยใหม่ที่สอนชาวบ้านให้เรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม และพัฒนาจนเป็นศูนย์การเรียนรู้ และจัดการขยะชุมชนอย่างครบวงจรเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้พวกเราจะชวนเพื่อนๆ มาทำขยะให้มีคุณค่า เป็นทรัพยากรของพวกเราค่ะ ฐานที่หนึ่ง การทำน้ำ อี เอ็ม จากเศษผักและผลไม้ค่ะ
ฐานที่สอง รู้ค่าพลังงาน เปลี่ยนขยะเป็นกระถางต้นไม้ค่ะ
ฐานที่สาม ร้อยพวงกุญแจรีไซเคิลค่ะ
เพื่อนๆ พร้อมที่จะไปทำกิจกรรมกับพวกเราหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ก็ไปพบกับฐานกิจกรรมที่หนึ่งกันเลยค่ะ กับฐานการทำน้ำ อี เอ็ม จากเศษผักผลไม้ ไปกันเลย อี เอ็ม ย่อมาจาก Effective Microorganism คือน้ำหมักชีวภาพที่ได้จากการหมักบ่มเศษผักเศษผลไม้ แล้วใช้จุลินทรีย์เป็นตัวเร่งในการย่อยสลาย ทำให้มีจุลินทรีย์และสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อพืช สามารถเร่งต้น เร่งใบ ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดี ตลอดจนช่วยปกป้องเชื้อแบคทีเรีย และเชื้อโรค ทำให้พืชสมบูรณ์แข็งแรง และปรับสภาพดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ได้อีกด้วย วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปทำน้ำยาล้างจานชีวภาพกันค่ะ
ส่วนประกอบหลัก น้ำชีวภาพ แปด ลิตร น้ำด่าง หก ลิตร เกลือ หนึ่ง กิโลกรัม เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่ง กิโลกรัม กลิ่นตามต้องการ
วิธีทำ หนึ่ง คน เอ็น เจ็ดสิบ กับเกลือให้เข้ากัน เติมน้ำด่างสลับกับเกลือ คนไปเรื่อยๆจนน้ำด่างหมด สอง เติมน้ำชีวภาพสลับกับเกลือ คนไปเรื่อยๆจนหมด สาม เติมกลิ่นแล้วคนให้ทั่ว สี่ ทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วจึงใส่ภาชนะพร้อมใช้
อี เอ็ม Ball เป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากกระบวนการย่อย สารอินทรีย์ ทั้งซากพืชและซากสัตว์
ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ชนิดดีในน้ำ ทำให้เกิดการย่อยสลายที่มากขึ้น และเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำ ทำให้สภาพของน้ำสมดุลมากเพิ่มขึ้น เราไปดูวิธีการทำกันค่ะ ไปกันเลย
วิธีทำ อี เอ็ม Ball บำบัดน้ำเสีย วัตถุดิบประกอบด้วยสองส่วนใหญ่ๆ ส่วนที่หนึ่ง รำหนึ่งส่วน แกลบดินหนึ่งส่วน ดินร่วนหรือดินโคลนหนึ่งส่วน ส่วนที่สอง หัวเชื้อสิบช้อน กากน้ำตาลสิบช้อน น้ำสองลิตร
วิธีทำ อี เอ็ม Ball บำบัดน้ำเสีย นำส่วนผสมที่หนึ่ง ทั้งสามตัว คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผสมกันใช้ไม้คนจนกากน้ำตาลละลาย นำส่วนผสมที่สองค่อยเทลงไปในดินที่เตรียมไว้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ลองใช้มือปั้นดู ถ้าปั้นได้แสดงว่าใช้ได้ ปั้นตามขนาดที่ต้องการ ขนาดลูกปิงปอง ลูกเบตอง ทิ้งไว้ในร่มประมาณ สามถึงห้า วัน ให้จุลินทรีย์ขยายตัวใน อี เอ็ม Ball นำไปโยนลงในแหล่งน้ำที่ต้องการ จะใช้เวลาในการปรับคุณภาพน้ำให้ดีขึ้นประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะกับฐานการทำน้ำ อี เอ็ม ทำยากไหมคะ
ไม่เลยค่ะ เราเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเศษผักผลไม้สามารถนำมาทำเป็นน้ำทำความสะอาดสิ่งของต่างๆแบบนี้ได้ด้วย
ใช่แล้ว สามารถนำไปทำความสะอาดได้หลายอย่างเลยนะ เช่น ฉีดพ่นตู้กับข้าว ตู้เย็น โต๊ะ เฟอร์นิเจอร์ ซักผ้า ถูพื้น ลดกลิ่น ขจัดคราบต่างๆ และอีกมากมายเลย
โอ้โห สรรพคุณดีเยี่ยมขนาดนี้ พวกเราต้องนำไปใช้ที่โรงเรียนและที่บ้านกันแล้วล่ะค่ะ
เห็นด้วยค่ะ ต่อไปเราไปเริ่มฐานกิจกรรมที่สองกันเลยนะคะ ฐานนี้มีชื่อว่า รู้ค่าพลังงาน เปลี่ยนขยะเป็นกระถางต้นไม้
ทำไมเราต้องทำกระถางต้นไม้ใช้เองกันด้วยล่ะคะ เราไปซื้อกระถางพลาสติกหรือกระถางปูนที่ร้านค้าง่ายกว่าอีกค่ะ
ก็พวกเราเคยชินกับวิถีชีวิตที่สะดวกสบายและเร่งรีบ จึงมองข้ามการนำสิ่งของที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ ทำให้เกิดความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น จากปัญหาขยะโฟมที่ถูกทิ้งให้กลายเป็นขยะ และจะยังคงอยู่ในสภาพนั้นไปอีกยาวนาน ทางวัดได้ใช้วิธีการแปรรูปโฟม ให้กลายเป็นกระถางปลูกต้นไม้ จากโฟม ซึ่งเป็นนวัตกรรมในการนำขยะโฟมมาสร้างคุณค่าเพิ่ม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พวกเรามาช่วยกันทำกระถางต้นไม้ไปพร้อมๆกันนะคะ ไปกันค่ะ
ไปกันเลย ขั้นตอนการทำกระถางจากโฟม ส่วนผสมคือ ปูนซีเมนต์ โฟม และน้ำ
วิธีการทำ หนึ่ง นำส่วนผสมทั้งสามชนิดผสมเข้าด้วยกัน ในอัตราส่วนที่เท่ากัน คนให้เข้ากัน สอง เตรียมแม่พิมพ์ ซึ่งเป็นถ้วยพลาสติกที่ใช้แล้ว ขนาดใหญ่หนึ่งใบ และขนาดเล็กหนึ่งใบ สาม นำน้ำมันที่ใช้แล้ว ทาภายในถ้วยใบใหญ่ให้ทั่ว เพื่อช่วยให้กระถางแกะออกจากพิมพ์ได้ง่าย สี่ ใส่ปูนผสมในแก้วพลาสติกแม่พิมพ์ ใส่ทรายในแก้วพลาสติกใบเล็กให้เต็ม แล้วนำมาสอดแทรกลงไปตรงกลางของแก้วพลาสติกใบใหญ่ที่มีปูนผสมอยู่ เพื่อขึ้นรูปส่วนที่เป็นด้านในของกระถาง ห้า จากนั้นนำไปตากแดดให้แห้ง ใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมง จึงค่อยถอดแม่พิมพ์แก้วพลาสติกออก แล้วนำมาวาดภาพตกแต่งกระถางของเราให้สวยงามค่ะ
และนี่คือกระถางต้นไม้ของพวกเราค่ะ วิธีการทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
เพียงเท่านี้เราก็จะได้กระถางต้นไม้ไว้ใช้งานกันแล้วค่ะ สามารถนำไปตกแต่งระบายสีเพิ่มเติมให้สวยงามได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถนำโฟมมาผลิตเป็นอิฐบล็อกปูพื้น หรือที่รองแก้วแบบนี้ได้ด้วยค่ะ
โอ้โห โฟมสามารถนำมารีไซเคิลเป็นของได้หลากหลายมากเลยค่ะ และฐานสุดท้ายพวงกุญแจรีไซเคิล อยากรู้วิธีการทำแล้วค่ะ ว่าเราจะนำพลาสติกมาทำเป็นพวงกุญแจสวยๆได้ยังไง งงจัง
นั่นสิคะ งั้นพวกเราไปหาคำตอบ แล้วก็ไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลย
วิธีการรีไซเคิลพลาสติก หนึ่ง นำขวดหรือฝาพลาสติกมาผ่านกระบวนการการทำให้เป็นชิ้นเล็กๆ สอง นำเศษพลาสติกเข้าเครื่องหลอมด้วยความร้อน ใส่บล็อกพิมพ์ลายตามต้องการ สาม นำมาร้อยเป็นพวงกุญแจให้สวยงาม
วิธีการร้อยพวงกุญแจ เตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการร้อยพวงกุญแจ นำเชือกมาร้อยใส่ห่วงพวงกุญแจ ร้อยลูกปัดลงไป แล้วมัดให้เป็นปม และร้อยลูกปัดต่อไปเรื่อยๆให้สวยงาม และนี่คือพวงกุญแจของพวกเราค่ะ สวยไหมคะ
สวยค่ะ และสนุกมากๆเลยค่ะ วันนี้ได้รับความรู้จากการรีไซเคิลขยะมากมายเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ขวดพลาสติกที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน หากเราจัดการขยะเหล่านี้อย่างผิดวิธี ก็อาจจะเกิดขยะที่ย่อยสลายยากในธรรมชาติ และส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆได้ค่ะ
แต่ถ้าเรานำขวดเหล่านี้มาเป็นทรัพยากรหมุนเวียน ขึ้นรูปใหม่ หรือนำมาทำเป็นของใช้ที่คงทน ก็จะใช้งานได้อีกยาวนานเลยนะคะ
เพื่อนๆที่สนใจสามารถนำไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของพวกเราให้อยู่ร่วมกับพวกเราอย่างยาวนานค่ะ สำหรับในวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ